คำภิระแฟนเพจมาอีกแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาให้เบิ่ง ISUZU สี่ล้อนะครับ ISUZU เอลนะครับอ่าตัวล่าสุดอ่าตัวตัวเจ็ดสิบสี่นะครับก่อนที่เป็นแปดสิบนะครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับอ่าเบิ่งรอบข้างหรือว่าพิจารณาเบิ่งนะครับรถคันนี้อ่าหลังคานะครับอ่าบ่หัวบ่ขาดนะครับ ISUZU เอลเพิ่นว่านะครับเนาะนะครับมีทะเบียนมีหยังอยู่ตัวตาแม่นบ่มีทะเบียนอยู่เด้เนาะทะเบียนเล่ม
มีว่าได้ต่อ
แห่งบ่ได้ต่อ <laughs> มีอยู่แห่งบ่ได้ต่อนะครับภาษีก็ขาดแล้วล่ะเหลือเบิ่งทานะครับก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนซ่อมบำรุงอยู่นะครับอ่าเพราะว่ารถคันนี้เพิ่นก็เอามาเสริมมาแต่งให้มันให้มันดูดีนะครับ ที่ให้พี่น้องเราได้เบิ่งเนี่ยเบิ่งเคียงครับเจ็ดสิบสี่นะครับเคียงกับ ISUZU เอลนะครับอ่าเป็นสี่ล้อนะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ใส่กล่องนะครับ ยังบ่ทันได้ใส่กล่องนะครับอ่าเดี๋ยวสิให้เบิ่งด้านในเพิ่นเปิดได้บ่ก็นะครับ ตอนนี้ทางสร้างเพิ่นก็บ่ทันติดกล่องอยู่นะครับเล่มมีแต่ว่าบ่ได้ต่อนะครับ ทะเบียนก็ขาด ทะเบียนขาดนะครับครับข้างในนะครับพิจารณาเบิ่งเอาเลยครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับก็มาถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งก่อนอ่าหรือว่าผู้ใดสนใจลองโทรหรือว่าติดต่อมานะครับก็สิแต่งให้งามพุ่นละนะครับก่อนที่ออกไปนะครับ สนใจก็เบิ่งครับพิจารณาเบิ่งนะครับคำภิระแฟนเพจก็มาถ่ายทำให้พี่น้องเราเบิ่งนะครับเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ให้พี่น้องมีทางเลือกนะครับ ISUZU เอลนะครับเจ็ดสิบสี่แรงม้านะครับแหนบเนิบกัดส่งกัดซี่ ยังบ่ทันได้ติดกองใส่กองนะครับ สำหรับสาย บรรทุกนะครับ ก็คงจะ ใส่ได้ อยู่ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับโครงสร้างของรถคันนี้ก็ดีอยู่ นะครับแต่ว่าสร้างเพิ่นก็บ่ทันได้ เฮ็ดให้เรียบร้อยอยู่นะครับ โอ้ โชค ก็บอกไงครับ อ่านี่ครับ ทอ แทงนะครับ เบิ่งรอบข้างนะครับเนาะ ก็คงจะไปต่อทะเบียนเอานะครับหรือว่าต่อภาษีเอา นะครับ โอ้ท่อปลายท่อแต่งอย่างดี อืมเอา อ่าแต่ว่าคัสซี่นี่บ่มีห้อยดามห้อยหยังนะครับพี่น้องนะครับคัสซี่ เบิ่งคัสซี่บ่มีห้อย ดามห้อยแต่งห้อยเชื่อมดอกนะครับดีอยู่ นะครับผู้ใดสนใจก็ ลองพิจารณาเบิ่งเอานะครับนี่กองเพิ่น ว่างอยู่นี่ นะครับรถสร้างนะครับเพิ่นก็มาซ่อม ขายนะครับอันนี้ราคา เก้าหมื่นนะครับผู้ใดสนใจ อยากได้รถ ISUZU นะครับไปแก้บรรทุก นะครับเป็นซี่ล้อเลยครับเด้อเป็นซี่ล้อ นะครับเจ็ดสิบสี่แรงนะครับ ก็ลองพิจารณาหรือโทรมาตามเบอร์โทรนะครับ นะครับสำหรับ อ่า รถคันนี้นะครับก็ถือว่า โครงสร้างก็ยังดีอยู่บ่ผุนะครับรอบๆข้างบ่ผุ นะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมนะครับคำภิระแฟนเพจ ครับขอให้พี่น้องเฮาสุขีสุขขังสตังค์มีใส่นะครับเด้อคุณพระคุ้มครองครับสวัสดีครับ